ครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการยึดบล็อกในโมพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกโมนะฮะล็อกเส้นพลาสติกบล็อกบล็อกนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวล็อก ถ้าเกิดเรา ปิดอยู่อย่างนี้นะฮะมันจะ หมุนไม่ได้ครับมันจะแน่นนะฮะก่อนล็อกเราก็ต้องดันตัวนี้ ออกไปให้ตรงฮะตรงอย่างนี้แล้วก็ถึงจะหมุนได้นะครับ ถึงจะหมุนตัวนี้ได้นะครับผมอ่าพอหมุนตัวนี้ได้แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาบล็อกมานะครับ บล็อกมาครับ ตรงนี้เป็น center ตรงนี้เป็น center นะฮะ เป็น center center บล็อกนะครับ อันนี้เป็น center ของโมโมพิมพ์นะฮะอยู่เส้นกลางมีสามเส้นเส้นกลางเป็น center โมพิมพ์เราก็จะเอาบล็อกมาครับยึดเข้าไปในร่องนะฮะมีร่องร่องใส่คิ้วพลาสติกนะครับ ใส่คิ้วพลาสติกแล้วก็เลื่อน center ให้ตรงกันนะครับ บล็อกให้ตรงกับ center นี้ ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาหมุน หมุนตัวหมุนตัวนี้ ให้ล็อกเข้าไว้สักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะกด ครับกดโมให้หมุนอ้อมไปนะครับ หมุนหมุนอ้อมไปก่อน กดยาวเลย ครับโอเค อ่ะโมก็จะหมุนไปนะครับ โมที่หมุนอ้อมไปเรื่อยๆอ้อมไปเรื่อยฮะจนครบอีกฝั่งหนึ่งฮะแล้วเอาอีกปฏิฝั่งหนึ่งมาใส่ เสร็จแล้วก็โมก็จะหมุนนะฮะหมุนไปรอบ รอบมาอีกฝั่งหนึ่งฮะแล้วก็คิ้วพลาสติกก็จะเข้าร่องนี้นะครับคิ้วพลาสติกมีสองร่องร่องนี้คือร่องล็อกนะฮะ ร่องนี้คือร่องร่องคิ้วล็อกคิ้วพลาสติกร่องนี้คือร่องตัวเกาะนะครับ เสร็จแล้วก็เอาตัวเกาะนะฮะจับอย่างนี้นะฮะ จับอย่างนี้นะฮะเอาตัวเกาะยัดเข้าไปในร่องครับผมเอามือนิ้วโป้ยัดเข้าไป ครับเสร็จแล้วก็ดูเส้นให้ตรงกัน โอเคเส้นสองเส้นนี้ตรงกันนะครับเป็น mark ตรงกัน ฮะ ทีนี้เหมือนเดิมฮะตัวนี้ก็หมุนล็อกเข้าไป อ่ามันก็จะพลาสติกก็จะดึงตึงเข้าไปครับ ครับอ่าแล้วก็ล็อกให้แน่นปึ๊กครับเสร็จแล้วเราก็ล็อกนี้กลับมา ครับเป็นตัวล็อกนะล็อกกลับมาก่อนแล้วดึงแก๊กหนึ่งมันก็จะแน่นครับ เป็นตัวล็อก ตัวนี้มีสองฝั่งครับฝั่งนู้นเหมือนกันก็ต้องล็อกแป๊กเหมือนกันนะครับ โอเค เรียบร้อยนี่ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นการยึดบล็อกที่ ถูกต้องแล้วก็ ที่จะตึงนะฮะ การยึดบล็อกก็มีอยู่ ประมาณนี้ครับผม